สวัสดีค่ะ วันนี้กุ๊กจะมารีวิว อีกแล้วนะคะ เป็นการรีวิวแบบเอ่อ uncut ไม่มี edit uncut no edit นะคะ ก็ จริงๆแล้วขี้เกียจ มันใช้เวลาทำนานมากนะคะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว อาหารเกาหลีที่เอ่อ กุ๊กโปรดปรานนะคะ เป็นเจ้าที่กุ๊กโปรดปรานมากเลยก็คือของ Mukbang ค่ะของพี่ชินุยนะคะ พี่ชินุยเขาเคยทำเอ่อเป็น tour operator ของเกาหลีใต้มาก่อนนะเราไปทัวร์เกาหลีไปเที่ยวเกาหลีอย่างเนี้ย พี่เขาก็จะคอยจัดการนะคะเขาจะมีหลาย ๆ บริษัทแต่พี่ชินุยก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็นหนึ่งในตัวแทน ตัวแทนของ Land Operator ที่นั่นนะคะกุ๊กก็เป็นไกด์นะคะก็จะไปเจอเขานะแล้วก็พาลูกทัวร์ไปเราก็จะมีไกด์ท้องถิ่นนะคะครั้งแรกที่ไปเกาหลีเนี่ย นึกไม่ออกเลยว่าอาหารเกาหลีอ่ะมันจะเป็นยังไงคือนึกภาพไม่ออกอะค่ะ แล้วก็คิดว่าจะกินได้ไหม <laughs> นะครั้งแรกที่ไปปรากฏว่า มื้อแรกอะ ก็ประทับใจแล้วประทับใจเลยที่ประทับใจเลยก็คือสาหร่าย สาหร่ายแล้วก็ กิมจินะคะแต่ว่าสาหร่ายคือมันเป็นอะไรที่แบบ เรากินง่ายไงเราคุ้นเคยไงนี่เห็นปะ อันนี้คือสาหร่ายเปิดมาเราได้กลิ่นบ๊วย อ่ะ ชิมเลย นะคะ อันนี้พี่ชินุยก็ทำเองทุกอย่างนำเข้าหมดเลยนะคะสาหร่ายก็นำเข้านะคะ เปิดมาเราจะได้กลิ่นบ๊วยซึ่ง อ่าแกบอกว่า เขาเอาบ๊วยหวานมาคลุก นะคะเด็กๆอ่ะชอบทานนะมันจะมีเปรี้ยวๆหวานๆเดี๋ยวกุ๊กชิม อืม อร่อย ต้องทานกับข้าวแล้วล่ะ คือคนเกาหลีอ่ะ มื้อหนึ่งอ่ะ บางมื้อเขาไม่มีเนื้อสัตว์เลยก็ได้นะเขามีแค่กิมจิมีสาหร่าย แล้วก็มีเครื่องเคียงอีกสัก อย่างหนึ่งอ่ะ ก็จบแล้วนะ เหมือนกับว่าทุกมื้อเนี่ยจะต้องมีกิมจิสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ย นะเห็นไหมคะ ความเป็นถ้วยสแตนเลส เห็นไหมคะอันนี้ก็ตะเกียบ อันนี้ก็ช้อนแบบเกาหลีก็คือ ซื้อมาจากเกาหลีเลยค่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปแล้วเราก็ชอบอาหาร ทุกมื้อเลยอ่ะ คือ เราชอบทุกมื้อเลยไม่ว่าจะแบบเอ้ยมันกินได้ทำไมมันกินได้ทำไมมันอร่อย เราก็เลยตัดสินใจว่าพอมันมีร้านแบบร้านที่เขาขายพวกของที่ระลึกร้านอาจูมานะร้านป้าที่อยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะขายพวกช้อนส้อมตะเกียบอะไรต่างๆกูก็ซื้อช้อนกับตะเกียบแล้วก็ถ้วยข้าวมาเลยค่ะ เห็นไหมฝาปิดก็มี นะคะแล้วก็น้ำมันงาเกาหลีน้ำมันงาก็ดีมากด้วย อืมต่อมานะคะไข่ม้วน ใครๆก็อาจจะแบบคิดว่าเอ้ยไข่ม้วนมันเป็นของญี่ปุ่นไม่ใช่หรอแต่จริงๆแล้วไข่ม้วนมันคือวัฒนธรรมร่วมนะคะ นี่ อันนี้เป็นไข่ม้วนแบบ ของมอกปัง นะคะดูซิอลังโอ้ว่าวางอลังมาลังมาเลืองมากเลยค่ะ เดี๋ยวกุ๊กคีบให้ดู ความใหญ่ พิเศษ นี่อันนี้เป็นเซตของเขานะคะ เรามาดูว่ามันเป็นเซตอะไรเดี๋ยวกุ๊กเฉลย เห็นไหม เห็นไหมคุณอันนี้ความหนานะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเอาเข้าปากละ อืม คือมันไม่ได้มีแต่ไข่อะ เราได้เคี้ยวผักด้วย เคี้ยวผักด้วยแล้วก็ มันมีรสชาติของ ซีอิ๊ว หรือน้ำปลาคือเกาหลีเขาก็มีน้ำปลานะ แต่ว่ามันจะเป็นน้ำปลาที่แบบ ใช้วิธีการหมักที่ พิเศษอ่ะ อืมอร่อย อืมทีนี้ก็มาถึง พระเอกของเราในวันนี้ก็คือกิมจิชิเกะ นะคะหรือแกงส้มกิมจินั่นเองนะเดี๋ยวกุ๊กเปิดให้ดู เปิดแต่ก็คงจะเอียงไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวหกอดกิน เนี่ยสั่งมา สองถ้วยเลย นะเพราะว่านานๆนะแกจะมาผ่านแถวบ้านกุ๊กนะคะแล้วก็ก็น่ารักมากเลยอ่ะพอแกจะมาแถวเนี้ยนะแกก็จะแบบเออกุ๊กเอาอะไรไหมอะไรเงี้ยพี่เอาไปส่งให้เพราะว่ากุ๊กไม่ออกไงหลายๆคนก็จะรู้กุ๊กจะไม่ออกไปข้างนอกบ้าน มากคือไม่จำเป็นจะไม่ออกเนี่ย หมูสามชั้น เมื่อก่อนกุ๊กไม่กินนะหมูสามชั้นเนี่ย คือมันมันรู้สึกว่าอ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบศึกษาไปศึกษามาแล้วมันอร่อยแล้วมันก็ มันมีคอลลาเจนสูง <laughs> แล้วมันก็มันเป็นไขมันดีซึ่งเราไม่ได้กินหมูสามชั้นกันทุกวันใช่ไหมล่ะอะไรก็ตามที่แบบกินเยอะๆอ่ะ มันก็อ้วนทั้งนั้นแหละมันก็ไม่ดีต่อร่างกายทั้งนั้นแหละแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะต้องกินให้มัน balance อ่ะทีนี้กุ๊กจะขออนุญาตชิม แกงส้มกิมจิหรือกิมจิชิเกะ ในภาษาเกาหลีนะคะ อ่ะ ชิมน้ำก่อน หอมมาก อืม เปรี้ยว คือคนเกาหลีเนี่ยเขาขาดกิมจิไม่ได้เลยในมื้ออาหาร เขาจะต้องมีกิมจิเป็นเครื่องเคียง หรือกินกับข้าวเป็นอาหารหลักเลย แล้วกิมจิของเกาหลีเขาจะต้องใส่ผงโสม ใส่ผงโสมลงไปด้วย ที่ทำขายกันตามห้างสรรพสินค้ากุ๊กไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้าง หรือเราอาจจะเห็นขายตามเพจ ตาม Facebook ออนไลน์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใส่ผงโสมไปหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าต้นตำรับจริงๆแล้วคนเกาหลีเขาทำกิมจิเนี่ย เขาจะต้องใส่ผงโสมเกาหลีลงไปด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้พอกิมจิเนี่ยเวลาเขาหมักอะ หมักจนได้ที่คือเปรี้ยวปานปานกลาง หรือบางทีบางบ้านอาจจะไม่ได้ชอบเปรี้ยวมาก เขาก็จะหมักกันแค่ข้ามคืน แล้วก็ทานเลยก็มีนะคะ แล้วเขาก็จะทิ้งไว้ คือทานไปเรื่อยจนกระทั่งมันเหลือแล้วเปรี้ยว พอมันเปรี้ยวเนี่ยมันก็กินกับข้าวไม่อร่อยละ คือมันเปรี้ยวไป รสชาติมันไม่ balance แล้ว เขาก็จะเอามาทำเป็นแกงกิมจิแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวนะ กูก็จะตะกะตะกามหน่อย กูชอบไง เป็นคนชอบแล้วก็เป็นเมนูแรกที่แบบ เฮ้ย ต้องกิน ไปกินครั้งแรกแล้วก็แบบชอบเลย เกาหลีนี่คือไปครั้งแรกคือชอบเลย นะ นี่ หมูชิ้น หมูชิ้นใหญ่ๆ หมูชิ้นใหญ่ๆ แต่ว่ากูจะตัด ครึ่งหนึ่งนะ นิดนึงนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เรามากินกับข้าวไทย จริงๆแล้วว่าข้าวเกาหลีอ่ะ เอ่อ เขาจะเป็นแบบไงรู้ไหม ข้าวเกาหลีจะเหมือนข้าวหอมมะลิผสมกับข้าวเหนียวไทยแล้ว คือถ้าหุงด้วยกันมันจะคล้ายข้าวเกาหลีเลย คือมันจะมียาง มีความหนุบ ความหนึบ ความแน่น มี มันอร่อย แล้วมันก็โคตรอิ่มเลยอ่ะ เนี่ย แค่เนี้ย ถ้วยแค่เนี้ย เชื่อไหมว่ากูกินไม่หมด <laughs> แต่ถ้าเป็นข้าวญี่ปุ่นน่ะ เขาก็จะเป็นเม็ดแบนๆกลมๆใช่ไหม มันก็จะมียางเกาะกันแบบ แบบอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ก็จะไม่แบบเกาะเหนียวกันขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็แล้วแต่แม่บ้านญี่ปุ่นอะเนาะว่าเขาจะแบบยังไง จะหุงแบบไหนนะ แล้วแต่บ้านจะกิน แต่ว่าที่เกาหลีอะ กุ๊กชอบข้าวเกาหลีมาก เพราะกินแล้วมันอิ่ม อืม แต่อันเนี้ยมันข้าวมันปูนะลืมบอก ไม่ใช่ข้าวเกาหลีนะ ข้าวเกาหลีหุงยาก ที่ไทยเข้าใจว่ายังไม่มี ยังไม่มีร้านไหนเอาข้าวเกาหลีมาทำจริงๆนะ ส่วนใหญ่จะใช้ข้าวญี่ปุ่นกัน เพราะว่ามันมีขายวัตถุดิบมันมีอยู่ที่เมืองไทย อ่ะทีนี้กูกินกับหมูแล้ว อืม คือหมูอ่ะ เข้าปากปุ๊บ ยังไม่ทันใช้ฟันงับเลย โดนเพดาน โดนลิ้น ก็ยุ่ยแล้ว <laughs> นะ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูกินอันนี้คำหนึ่ง อืม <laughs> แล้วก็ เนื่องจากเป็นรายการสดนะคะคุณขา ไม่สามารถตัดออกได้ แล้วก็จะหยิบสาหร่าย คีบสาหร่ายมาเข้าปาก อืม อืม เปรี้ยวหวานลงตัวเลย คือแกงกิมจิมันเปรี้ยวใช่ไหม รสสาหร่ายอ่ะ มันจะมีความเค็ม แล้วก็มีกลิ่นน้ำมันงา แล้วก็มีความเปรี้ยวหวาน แต่หวานนำนะ ลงตัวมาก อืม อร่อยมาก อืม ดีงามค่ะคุณ ถ้าสนใจนะ นี่เลย แคปหน้าจอไปค่ะ นะ แคปหน้าจอไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ต่างเลย ไม่อร่อยให้โทรมา ให้โทรมา โทรมาเรียโทรไปบ้านเจ้าของ <laughs> เพราะกุ๊กอร่อย ใครไม่อร่อยแต่กุ๊กอร่อย อืม แล้วไข่อ่ะ รสชาติไม่ใช่จืดอย่างเดียวนะ กำลังดี ซดน้ำซุป อือหือ คือมันไม่ได้เผ็ดมาก สีมันเหมือนมันจะเผ็ดนะ แต่มันไม่เผ็ด อืม อร่อยอ่ะ คืออยากจะบอกว่า อืมเขาบอกเอาเอาแขนมาวางบนโต๊ะ ไม่สุภาพใช่ป่ะ <laughs> อันนั้นเป็นวัฒนธรรมตะวันตก ก็ต้องมาอย่างนี้ แต่ที่เกาหลี เอ่อ ช้อนเนี่ย เอาไว้ตักข้าวกิน ส่วนตะเกียบ เอาไว้คีบพวก อ่า พวกเครื่องเคียงใส่จาน เราใช้ช้อนตัก แต่ปัจจุบันเนี้ย ก็ทานแบบไหนก็ได้แล้ว บางคนก็เอออยู่ในครอบครัวหรือว่าทานคนเดียวก็จิ้มแล้วเอาเข้าปากเลย ก็ไม่ผิดนะคะ ทานแบบไหนก็ได้อยากทานแบบไหนก็ได้ สบายใจแบบไหนก็ทานแบบนั้นนะคะ โอเค คลิปนี้จะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอยาก present ความเป็นวัฒนธรรมของเกาหลี เป็นวัฒนธรรมอาหาร ซึ่ง ถ้าใครเคยดูเรื่องแดจังกึมอะ อาหารเกาหลีมีความซับซ้อนในการทำแต่ละอย่างอะ เขาจะมี เขาจะใส่ใจเรื่องวัตถุดิบคุณภาพของวัตถุดิบมาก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 คือเอ่อผักกาดต้องมาต้องได้ขนาดนี้น้ำหนักเท่านี้ อะไรอย่างเนี้ย เก็บในฤดูนี้ เก็บในตอนเช้าอะไรแบบเนี้ย สาหร่ายก็ต้องแบบนั้นแบบนี้เอามาคลุกอย่างนี้สาหร่ายมีเป็นร้อยๆชนิดนะคะ ไข่ม้วนก็ทำกันแบบหลายแบบหลายอย่างแบบเนี้ยนะคะไม่นี่ไม่ผสมแป้งนะ หลายๆที่ผสมแป้งเพื่อให้มันเซ็ตตัว แล้วก็เพื่อที่จะได้ลดปริมาณของวัตถุดิบลงนะ แต่นี้คือแบบนุ่มนวลเนียน กินแล้วสบายใจ โอเคค่ะ ไปกินต่อดีกว่า เพราะว่าเอ่ออยากทานและหิวแล้ว เมื่อกี้แค่ชิมนะ เชื่อไหมกูกินคนเดียวหมด ชอบมากนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอ่อเอาชักคาบี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกหมูย่างเกาหลีถ้ามีโอกาสนะ ถ้าได้มาอีกนะคะ ก็จะมารีวิว แล้วก็ช่วงนี้อยู่บ้านเนาะ คลายเครียด หาอาหารอร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ อย่าลืมนะคะ มกปัง ไปแล้วค่ะ Enjoy.